มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับตอนนี้มีการยกระดับแรงงานภาคเกษตรนะครับในการนำเทคโนโลยี IoT มาใช้ในการปลูกพืชครับประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารอันดับต้นของโลกนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพและมูลค่าสินค้าเกษตรและอาหารให้สูงขึ้นตอบโจทย์ความต้องการผู้บริโภคของตลาดโลกกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงดำเนินโครงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์แปรรูปเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อพัฒนากลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้มีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรกำลังแรงงานและผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับโดยมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Internet of Things หรือ IoT มาใช้ในการปลูกพืชสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการเพาะปลูกพืชในโรงเรือนอัจฉริยะโครงสร้างโรงเรือนที่เหมาะกับการปลูกพืชขนาดเล็กขนาดใหญ่การป้องกันโรคพืชและแมลงศัตรูพืชการใช้ระบบ IoT ในการควบคุมการเปิดปิดน้ำการตรวจวัดอุณหภูมิความชื้นและแสงสว่างภายในโรงเรือนผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนรวมถึงสามารถหาตลาดจำหน่ายสินค้าทั้ง on-site และการขายสินค้าออนไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับข้อดีของการนำเทคโนโลยี IoT มาใช้ในการพัฒนาทักษะฝีมือมีส่วนช่วยแรงงานในภาคเกษตรลดต้นทุนค่าใช้จ่ายและเวลาควบคุมคุณภาพของผลผลิตได้อย่างแม่นยำและได้ผลผลิตคุณภาพสูงรองรับกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงรายได้ดีเมื่อเปรียบเทียบกับการปลูกพืชในรูปแบบเดิมครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ